ตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า เวลาบวชแล้ว <coughs> ท่านสอนให้อยู่ในป่าในเขา มีพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเป็นคติตัวอย่างสมศาสดาเอกมาก่อนแล้ว เวลาพระองค์เสด็จออกทรงผนวชก็อยู่ในป่าในเขา ทั้งที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินเสด็จออกทรงผนวชอดอดอยากอยากขาดขาดแคลนแคลนบางทีถึงขั้นสลบไปก็มี ได้รับความลำบากลำบนเพราะฆ่ากิเลสดังที่กล่าวนี้แหละ พระเจ้าแผ่นดินท่านก็มีลูกมีเมียมีไพร่ฟ้าประชาชีเหมือนเราท่านยิ่งรักยิ่งสงวนมากยิ่งกว่าเราเป็นไหนๆอย่างหนึ่งว่า พระทัยนี้จะหลุดขาดสะบั้นออกไปต่อหน้าต่อตา เพราะความรักความห่วงใย ไพร่ฟ้าประชาชีทั้งแผ่นดินที่อยู่ในครอบครองของพระองค์ พระองค์ก็สละตัดออกไปได้ ออกไปแล้วไปบวช ทำ พยายามฆ่ากิเลสตัวนี้แหละตัวหึงตัวหวงตัวห่วงตัวใย ตัวนี้แหละมีราคาไปหมด คนทั้งแผ่นดินมีราคาไปหมดทุกอย่างมีราคาไปหมด ทำให้เกิดความห่วงความใยเหมือนหนึ่งว่า ขั้วหัวใจนี่จะขาดออกไปจาก พระทรวงอกนี่เลยพระองค์ก็ทน เสด็จออกทรงผนวชแล้วไปบำเพ็ญทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าผิดบ้างถูกบ้างเป็นธรรมดาบางครั้งถึงสลบสลาย เนี่ยพระองค์ได้บำเพ็ญมา เต็มเหนี่ยวเมื่อไม่หยุดไม่ถอยได้ครั้งหลายหน ก็ถูกทางคือทรงบำเพ็ญอานาปานสติ แล้วบรรลุธรรมขึ้นมาเป็นศาสดาเอกสอนโลกแล้วเห็นหมดที่นี่นะ กิเลสตัวเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้มาตั้งกับตั้งกันทั้งเขาทั้งเราตายกองกันอยู่นี่กี่กับกี่กัน ได้กระจ่างแจ้งขึ้นแล้วใน คืนวันเดือน 6 เพ็ญวันนั้น พอตรัสรู้ขึ้นมาแล้วมองดู พระองค์เองที่เคยเกิดเคยตาย กองกันอยู่กับตัวเองและกษัตริย์ทั้งหลายนี่ มองดูเขามองดูเราตายกองกันมานี้กี่กับกี่กันกี่ภพกี่ชาติเกิดที่ไหนตาย ที่ไหนบ้างนี่นับไม่ได้เลยแต่ละคนละคนเพราะกิเลส ตัวห่วงตัวใยตัวหึงตัวหวงนี่แหละพาให้ดีดให้ดิ้นไปตามมันแล้วก็สร้างแต่ ภพแต่ชาติเกิดแก่เก็บตายขึ้นใส่ตัวนอกจากนั้นยัง ผลักดันให้เราทำความชั่วช้าละโมกสร้างบาปสร้างกรรมเต็มหัวใจเข้าไปอีกตายแล้วก็จมลงไปในนรก กี่ ครั้งกี่หนคนคนหนึ่งตกนรกกี่หน เขาเกิดมาตายมาตั้งกับตั้งกันไม่ทราบว่าเป็นชาติเป็นภพสัตว์ประเภทใดเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกเทวบุตรเทวดาพลิกเปลี่ยนเป็นมาไปมาอยู่อย่างนี้ตลอดมาเป็นมนุษย์เนี่ยก็ไม่ทราบว่ากี่ครั้งกี่หนแต่ระลึกชาติของตัวเองไม่ได้เพราะไม่เห็นร่องรอยที่มาแห่งความเกิดตายของตัวเองในภพชาตินั้นๆนะ นี่ <coughs> แล้วก็ยอมตายกองกันอยู่นั่นพอวันนั้น ทรงบำเพ็ญ <coughs> อานาปานสติจึงทรงระลึก ชาติย้อนหลังได้แบบโอ้โห การเกิดตายของเรานี่เพียงแต่เราคนเดียวเท่านี้ มันก็นับไม่ได้แล้ว เอาศพมาตาย <coughs> มากองกันในประเทศไทยของเรานี่ก็จะไม่มีที่กองแล้วสำหรับศพของคนคนเดียว ถ้าไม่เปื่อยไม่เน่าตายแล้วกองกันไว้กองกันไว้กี่ภพกี่ชาติไม่ให้เปื่อยให้เน่า กองกันมีตั้งแต่ พระศพของพระพุทธเจ้านะเวลาทรงเล็งญาณดูในด้วยปุเพนิวาสานุติญาณ เรียบร้อยแล้วเกิดความ <coughs> ขยะแขยงในภพชาติของตนจากนั้นก็พิจารณาดูสัตว์ทั้งหลายจะ เกิดตายเหมือนเราหรือไม่เรียกว่าจตุปาตญาณ เบื้องต้นได้ปุเพนิวาสานุติญาณทรงระลึกชาติย้อนหลังได้ จะเกิดเป็นสัตว์เป็นบุคคลเกิดเป็นเปรตเป็นผีสัตว์นรกอเวจีขึ้นสวรรค์ชั้นพรหมขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี้เหมือนเขาขึ้นบันไดบ้านลงบันไดบ้านตลอดมานี่ สัตว์ทั้งหลายก็ยิ่งมีมากกำหนดดูสัตว์ทั้งหลายยิ่งมากเข้าไปอีกนี่ตั้งแต่พระองค์เดียวเท่านั้นก็พอแล้วศพพระองค์เดียวเกิดเป็นชาติอะไรบ้างทีนี้สัตว์ทั้งหลาย มากขนาดไหนเกิดต่างคนต่างเกิดต่างคนต่างตายเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบันเกิดความสลดสังเวช <coughs> แล้วก็พิจารณาสาเหตุ <coughs> แห่งการเกิดตายเหล่านี้ทั้งเขาทั้งเราไม่มีมาจากอะไร ต้องพิจารณาย้อนเข้าไปเรียกว่าปัจจัยการเข้าในองค์อริยสัจแล้วทีนี้ พิจารณาถึง อวิชชาปัจจยาสังขาราแล้วทีนี้พิจารณาเข้าไปมันเป็นไปจากอะไร มันก็เป็นไปจากอวิชชาปัจจยาสังขารานี่แหละ <coughs> ตัวอวิชชาเป็นกษัตริย์วัฏจักรอันใหญ่หลวงครอบครองอยู่ในหัวใจของสัตว์โลกทุกรายไปเลย พระองค์พิจารณาย้อนหน้าย้อนหลังในอวิชชาปัจจยาสรุปความลงแล้วก็บรรลุธรรมขึ้นมา พอบรรลุธรรมคือถอนวิชานี้ออกจากพระทัยเรียบร้อยแล้วกิเลสขาดสะบั้นลงไป กิเลสที่กล่าวถึงตะกี้นี้นะ ที่พาให้คนเป็นบ้าอยู่ตลอดเวลานี้ขาดสะบั้นลงไป พระองค์จึงได้จ้าขึ้นมาวันนั้นได้ตรัสรู้ธรรม แล้วจากนั้นขอสรุปลงมาเลยเมื่อได้ตรัสรู้ธรรมแล้ว <coughs> ทรงท้อพระทัย ไม่อยากสั่งสอนสัตว์โลกอะไรอีกเลยเพราะเป็นธรรมที่เลิศเลอสุดยอดที่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายแต่จะรู้ตามเห็นตามพระองค์ได้ พระองค์ก็พิจารณาทบทวน แล้วยังมี ถึงจะ ว่าเป็นของยากลำบากผู้ที่จะรู้ตามเห็นตามยังมีอยู่ จึงได้ พินิจพิจารณาถึงอุปนิสัยปัจจัยของสัตว์โลกที่มีเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่างกัน บางรายก็มืดหนาสาโหดมืดจนไม่มีบาปมีบุญติดตัวมีตั้งแต่กรรมชั่วช้าลามกที่สร้างไปก็เป็นการสร้างบาปสร้างกรรมทั้งนั้นเต็มหัวใจเต็มหัวใจตายแล้วก็จมไปเลยจมไปเลยนี่ก็มี ประเภทที่พอบึกบืนได้ก็มี อย่างพวกเราท่านท่านนี่ก็มี ไอ้พวกที่ปะทะปรมะนี่เรียกว่าหมดคุณค่าหมดราคาเกิดมากับโลกกับมนุษย์เขาก็ได้ชื่อแต่มนุษย์แต่จิตใจในเรื่องบาปเรื่องกรรมไม่มีมีแต่ สร้างบาปสร้างกรรมมาเดียวโดยปฏิเสธว่าสร้างบาปไม่เป็นบาปสร้างบุญไม่เป็นบุญอยากทำอะไรก็ทำกิเลสมันก็ใส่เขาให้สร้างตั้งแต่บาปแต่กรรมตายแล้วก็จมในนรกจมในนรกอยู่นี้เรื่อยมา นี่พวกประเภทนี้เรียกว่ารอแต่ลมหายใจ ตายแล้วก็ไปจมเลยทีเดียวเพราะไม่มีบุญเครื่องฉุดลากขึ้นมาแม้แต่น้อยเลยนี่ นี่พวกผู้ที่มีอุปนิสัยปัจจัยมากกว่านั้นก็ พอสู้พอฟัดพอเหวี่ยงกันได้ท่านเรียกว่าเนยยะอันนี้ทั้งขึ้นทั้งลงไปได้ทั้งนั้น ถ้าอ่อนก็กิเลสก็ลากลงนรกได้ถ้าเราแข็งทางบุญทางกุศลเราก็ลากตัวเราขึ้นสวรรค์พรหมโลกไปได้ขึ้นขั้นที่สามที่สี่อุคติตัญญูวิปจิตัญญู มีอุปนิสัยสามารถแก่กล้าที่จะบรรลุธรรมตรัสรู้เป็น ผู้สิ้นกิเลสในโลกยังมีอยู่พระองค์ก็แนะนำสั่งสอนเรื่อยมา